นายสร้างปัญหามากเกินไปแล้วนะ Nightmare
อย่างงั้นเหรอ แต่ว่าความหรรษาเพิ่งจะเริ่มเองนะ
ฮะ <laughs> เหมือนฉันจะพลาดสินะ <laughs> เล่นอย่างนี้เหรอ <laughs>
ครอส ฉันไม่สนแล้วนะว่านายไม่เชื่อใจฉันน่ะ แต่ว่าฉันจะไม่ทิ้งนายไว้ที่นี่คนเดียว
เป็นอะไรไป เหนื่อยแล้วอย่างนั้นเหรอ แหมแหมดูมันจะเจ็บหนักซะด้วยสิ บางทีนายควรจะยอมแพ้ได้แล้วนะ เพราะยังไงก็ตาม ไม่มีใครต้องการนายอยู่แล้ว
อ๋ออะไรนะ
ฉันหมดความอดทนละ
นั่นโกงชัดๆเลยเฟ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เวตอะไรเอ้ย อย่ามาใช้หุ่นเชิดของแกกับฉันแบบนี้สิฟ้า
น่ะนั่นมัน
อย่ามายุ่งนะเฟ้ยไอ้คนหิวแสง ทุกคนรู้หมดแล้วว่าแกกลัวอะไรกันแน่ตะแก ไอ้ปุ่มที่แกใช้อยู่นั่นน่ะมันจะไม่ใช่สิ่งที่แกต้องการหรอกเนอะ